ก็สวัสดีนะคะน้องๆทุกคนนะคะ ใครไม่รู้วิธีทำไอตัวอย่างเงี้ย แบบเอามาถ่ายคลิป มาดูคลิปพี่ได้นะ เอ้ยมาดูคลิปเราได้ นี่ จะมีแอปนี้ กดไปที่แอปนี้เลย นี่มันจะมีอย่างนี้เลย แล้วให้ทุกคนกดไปตรงที่ตั้งค่าของข้างบนตรงนี้อ่ะ เอ้ยเดี๋ยวเอาให้ดูใหม่ในตรงเนี้ยนะ ตรงขั้นค่าของข้างบน พอเสร็จแล้วก็มาปรับอะไรได้เลย ลงรูปกล้องนะ กล้องถ่ายวิดีโอปรับเป็นตามเราได้เลย แล้วก็อันนี้ปรับที่30แล้วก็อันนี้5อันนี้มันมีให้แล้วนะ ปรับเป็นเปิดไมค์ไม่ต้องเปิดหน้านะ อย่างนี้ แล้วก็อันนี้ เดี๋ยวก็จะประมาณนี้ถามว่าตอนอัดคลิปมันจะอัดได้ยังไง กดไปที่เกม ไม่ได้ก็ตรงนี้ มันจะเป็นหน้า ถ้ากดไปตรงนี้ปุ๊บ แล้วก็กดไปตรงนี้ปุ๊บ มันจะเป็นรูปหน้าอย่างนี้ให้เลย เป็นรูปหน้าจอแล้วก็กดไปที่เกมนู่นนี่นั่นได้เลย แล้วส่วนอันนี้ตรงคำว่า Roblox มันจะเข้าเกมให้เลย เข้าใจนะ โอเคนะ เดี๋ยวชื่อของอันนี้จุดไปได้เลยนะ โอเคนะ บ๊ายบาย